กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนงานด้านนวัตกรรม และนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วย
ศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.กล่าวภายหลังเปิดงานและปาฐกถาพิเศษเรื่องนวัตกรรมไทยสู่เวทีโลกภายในงาน KMITL Innovation Expo 2023 มุ่งสู่โลกที่ยั่งยืนไปด้วยกันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.จัดขึ้นว่านับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนงานด้านนวัตกรรมได้เป็นผลสำเร็จอย่างดีมากและยังสามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยรวมทั้งยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเข้ามาศึกษาด้านวิทยาศาสตร์วิศวะเมื่อจบแล้วมีงานทำและได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นโดยยืนยันนวัตกรรมของไทยสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างแน่นอนและจากที่ได้เยี่ยมชมบูธการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆแล้วเห็นถึงศักยภาพความสามารถของเด็กไทยได้อย่างมาก
ว่ามาเปิดงานนวัตกรรมให้สจล.ก็ได้ให้กำลังใจด้วยที่จริงมาขอบคุณด้วยที่สจล.ทำนวัตกรรมอะไรขึ้นมาได้ มากมายหลากหลายแล้วก็แข่งขันได้ที่สำคัญคือไปต่อกับธุรกิจได้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าประเทศไทยเราทำเรื่องนวัตกรรมได้ผลสำเร็จแล้วก็จะสำเร็จต่อไปตอนนี้มันมาถึงขั้นที่ไม่ว่าไปที่ไหนก็จะพบว่าคนไทยทำอะไรดีๆได้ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกว่าทำนวัตกรรมเราทำได้ดีนะครับแล้วก็มีธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามาทำเรื่องที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเอาไปทำเป็นธุรกิจได้
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมยังกล่าวด้วยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ไปเยี่ยมชมผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งขณะนี้กำลังเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจที่เกี่ยวกับการสร้างรสชาติของอาหารด้วยการสกัดเอารสชาติจากวัสดุธรรมชาติเพื่อให้เกิดสารที่สร้างรสชาติอาหารซึ่งถือเป็นการขยับขึ้นไปสู่ก้าวที่สูงขึ้นในเรื่องอุตสาหกรรมอาหารคณิษฐาลือศาสตร์รายงาน